Let the darkness take control.
กิจกรรมนี้คุ้มเท่าที่ดูมาหลายๆ stream อ๋อ มา เดี๋ยวก็รู้ครับพี่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ยี่สิบสอง ที เอส กิจกรรมใหม่ ยี่สิบสอง ที เอส อัปเกรดว่ะร่อนมีไอคอนติ่งมาด้วยว่ะ มามา ลุยกันเลยดีกว่า <laughs> ขอให้โง่เฮงดีๆแล้วกัน เติม สี่พัน ครับ เติม สี่พัน ไม่ได้เติม แปดพัน ครับ แต่ดูทรงก่อน ไปเลย สองพัน เอ หูเงินเอมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยเอาจริง ลูกบอลทอง นะ อ๋อ โอกาสโอเค โอเค อ่าแล้วถ้า อ๋อ คือของเราว่ามันจะ เปอร์เซ็นต์การอัปเกรดสำเร็จมันจะแตกต่างกันด้วย อ๋อ เข้าใจละ ถ้าคือถ้าของโง่ก็คือมันจะ โอ้โห อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแสดงว่ามึงบูสุดละอันนี้ <laughs> เข้าใจละ เข้าใจละ โอเค โอเค อย่างนี้มันต้องเน้นลูกบอลนะดิ นี่ไง top ห้าสิบก็ออกมาแล้วนี่ไง ผมดูทรงละ ไหวไหมเนี่ย ไอกิจเนี่ยเนี่ย แล้วส่วนใหญ่เขาตีกันเท่าไหร่อ่ะโหนี่ถ้าอัปเกรดไม่ติดนี่คือแบบ ฮัลโหลเลยนะ ผมบอกเลยนะ คุ้ม คุ้ม garena แน่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ติดไหมเนี่ย ลงมาดิ เดี๋ยวก่อนดิ บริหารก่อน แปดสิบเปอร์อะ คงไม่ใจจืดใจดำหรอกมั้ง ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราจะได้ลุ้นอีกใบหนึ่งด้วยไง เพราะถ้าเราเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่าอีกใบหนึ่งเราไม่น่าได้อยู่ละ อืม ผมว่าผมเอาเจ็ดสิบแล้วกัน ดูทรงน่าจะคุ้มสุด อ่ะ เจ็ดสิบนี่แหละ เอาแบบ safe safe หน่อย หกสิบมันอันตรายเกินว่ะ นี่ไงล่ะ มาแล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์ <laughs> โอ้ย โอเค โอเค เอาบอลมาเยอะๆหน่อยแล้ว <laughs> แต่ของมันดูแบบ ดูผมไม่ค่อยได้อะไรเลยว่ะ ดูแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกการ์ดมันดูแบบ ดู ทำไมมันดูน้อยจัง ดูเราไม่ค่อยได้อะไรเลยอะ ว่าปะ เปิดแม่งเลยเอามา โอ้โหอันนี้ไม่ได้อีก อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ บริหารก่อนดิ เอาแม่งสามใบเลยแล้วกัน
A few moments later.
มันไหวใช่ไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ อ่าเดี๋ยวก็รู้ ไม่ไม่ขี้เลยหรอก เออมันก็ได้นี่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันก็ไม่แย่นี่ว่ะ อันนี้ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เออว่ะห้าสิบเปอร์ก็ได้ละมันก็ดูโอเคอยู่ดูโอเคอยู่ ถือว่าได้มาสามใบถือว่าไม่ เขาเรียกว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอเคอยู่ มามาหรือว่าสี่พันบาท เราจะได้ประมาณเท่าไหร่
A few moments later.
ฟี่มันสนมากช่วงนี้ โหเงินเอ็มได้เท่าไหร่วะเนี่ย สองหนึ่งห้า ได้ประมาณ เท่าไหร่วะ ได้ประมาณสองหมื่นสี่ ประมาณสองหมื่นสี่พัน เอ็ม กับที่เราเล่นไป สี่พันบาท ก็ถือว่า พอที่จะรับได้อยู่ อันนี้มันลองเชิงว่ะ โคราโดโอ้โหนี่มึงดีสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาคริสเตียโน่วิ่งมาหน่อยดิหมู่ห้าใช่ปะ โอ้โห ลาฟาได้มาอีก สองพัน เอ็ม เบนเซม่าข้อดีข้อเสียครับเบื่อยูเซ่เหรอ เบนเซม่าก็มันก็บังบอลได้อะข้อเสียมันคงแบบไม่ได้ไวมากครับมันยิงได้ส่งบอลได้ บังบอลดีลูกอากาศก็พอไหวอยู่ แต่มันไม่ได้หูยอาราบาบวกสี่ว่ะ หูบวกสี่ยังสองพันเองเหรอ ถูกอยู่นะ แต่ว่าถูกเลยอ่ะ การ์ดดูสิ้นหวังโอ้โหก็ดูการ์ดแล้วดีเอาทุกคนว่าไหมอ่ะมันดูแบบ ไร้ซึ่งความหวังมากเลยวะ <laughs> ซานกานาบี้ว่ะอีก เจ็ดพันแปด อ่าไอคอนก่อนเลยละกันร้อยห้าว่ะ ไป กุลิตเถอะวะ มาหน่อย ผมว่ากุลิตว่ะ โอ้โห กูโกซานเชสอีก ห้าพัน เอ็ม ไม่มีหน้าให้กูด้วย <laughs> โอ้ โอ้มาเลสมาเลยว่ะตัวละพันเองไม่หรอหูราคามันงวบจัดเลยเนี่ย ปกติมันจะขึ้นไงเวลาผม stream อะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นอยู่ว่าเอ้ย มันขึ้น stream แล้วนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าคราวนี้มันแม่งไม่ขึ้นให้ งงเลยอะไรวะ โฟเดนวะโอ้ขอแบบคริสเตียโน่ได้ไหม บาเลล่า โอ้โห โลดี้ เอาหน่อยเว้ย ขอคุ้มๆหน่อยเพื่อนบวกแปดทั้งทีว่ะ ขอลูกไฟได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ โอ้มันไวอีกแล้วอ่ะมันแก้ยังไงอ่ะโอ้เซ็งว่ะ <laughs> ผมไม่ได้ลุ้นอีกแล้วเนี่ยโอ้ ทำยังไงวะเนี่ย คือมาคือปกติแล้วอ่ะของคนอื่นมันจะไม่ไวเท่านี้ครับอืมตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นสักระยะหนึ่งแต่ทีนี้แม่งไม่หายไง ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทำยังไง แต่ลองดูกราฟิกสูงเกี่ยวหรือเปล่า เอ้า ลูกไฟ เฮ้ยอังกฤษ ซี บี แมนยูเหรอ แฮร์รี่แม็กควาย <laughs> แม่งไวเกิน แต่ก็ ดูโอเคขึ้นปะหรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเองวะ บังโมเหรอ น่าจะต้อง ที วาย ไหม น่าต้อง ที วาย ไหม โอ้โหแดเนียลสันใช่ปะใครวะเนี่ย ดานิเอลสันโอ้ ซี บี สี่พัน เอ็ม โปรตุเกส ซี เอ็ม เอ็ม ซี เจ้ามูจินโญ่โอ้ หมื่นหกเองเหรอเนี่ย ใบสุดท้ายของเรา ขอคุ้มๆหน่อยนะ ไป โอ้ย โอ้โหเป็นโก <laughs> วันเดอร์ซาโอ้โหตอนแรกผมว่ากุลิตหรืออะไร แม่งเป็นโก อ๋อ ตรงนี้ก็ตีสักแสนหนึ่งแล้วกันบวกเงิน M อีกสองหมื่นก็ ประมาณแสนสองครับประมาณแสนสองเงิน M เอ้ยเงิน M รวมนักเตะทุกอย่างเลยผมได้ประมาณ ประมาณแสนสอง อืม สี่พันบาทนะสี่พันบาทผมได้ประมาณแสน M ครับแสนกว่า M แสนสอง ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่าแต่ว่า ผมมองถ้าส่วนตัวผมว่ามองว่ามันก็โอเคอยู่นะสี่พันอ่ะเราได้แสนกว่า M อ่ะก็ถือว่าดีอยู่ไม่รู้ว่าคนอื่นคุ้มกว่านี้หรือเปล่า